บูชา น้อมเอ่ย
ซึ่งคณะกรรมการจัดงานได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านรณรงค์นครจินดาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธี เพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในพิธีในเช้านี้ขอเชิญทุกท่านได้รับชมการแสดงเพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานและท่านผู้เกียรติทุกท่านครับจากสภาวัฒนธรรม
แข่งเรือ เพื่อสามัคคี เป็นน้องพี่ชามัก สมาน ร่วมสาย ชน ทานร่วมสุขสารผ่านชน ละที มาเถิด มาร่วมกัน บำรุงเลี้ยง พระสุขสุขทุกย่อม เย็น เฮ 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 โอชา น้อมเอ่ย
ท่านรองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลกท่านบัญชารังสีพโลดร
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้อัญเชิญถ้วยคือท่านรองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านประเจตศรีลอยค่ะ
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอัญเชิญโดย ท่านรองปลัดเทศบาล
พิษณุโลกโชคเชิญเอ่ยเฮ เฮ เฮ เฮ
ขณะนี้
บำรุงเลี้ยง พระสุขสุขทุกย่อม เย็น เฮ เฮ แข่ง เรือ เพื่อสามัคคี เป็นน้องพี่สมัคร สมาน ร่วมสาย ชน ทาน ร่วมสุขสารผ่านชน ละที มาเถิด มาร่วมกัน
รองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลกท่านบัญชารังสีมโนดร
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้
พิษณุโลกโชคเชิญเอ้ยเฮ เฮ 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 เฮ
ขณะนี้
จอดสักพักเธอน้องรักแก้วตาพี่จะขอจอดไม่นานไม่ให้ลำคาญดอกนาพี่ไม่จอดเฉยๆจะเอาหัวเกยก็ยาน้องจะคิดค่าทาเท่าไร เอ่ยเอ้า
เฉยเฉยจะเอาหัวเกยก็ยา
หัว ก็ทา
เฉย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 จะเอาหัวเกย
หัวเกยก็ยา
น้องจะคิดค่าทาเท่า
เท่าไร เอ่ยเอ้าฮ่า
ซึ่งประเพณีผ้าป่าหัวเรือนี้ก็มีมาแต่ยาวนานนะคะ กว่า หนึ่งร้อย ปีสำหรับชาวบ้านท่าโรงที่ได้ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาในการบูชาพระพุทธชินราชศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ก็ชาวบ้านท่าโรงค่ะก็จะได้ชวนพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ มาถวายผ้าห่มกันในเทศกาล หลังจากถวายผ้าห่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมสำคัญต่อไป นะครับก็จะเป็น พิธีเปิด การแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน ซึ่งประธานในพิธีในวันนี้ครับท่านรณรงค์นครจินดา รองผู้ว่าราชการ พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานและถ้วยประธาน ประดิษฐานยังแท่น ประดิษ แท่นพิธีในการวางถ้วยพระราชทานในการการแข่งขันเรือยาวครั้งนี้นะครับ ถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอัญเชิญโดยนายสมเกียรติแสงสว่างรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี อัญเชิญโดยนางสาวณัฐรัตน์ ชามพูนุช รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก
อัญเชิญโดยนายเขมชาตินิธิวันประธานสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ถ้วยพระราชทานและประดิษฐานถ้วยพระราชทานณประรำพิธี
เดี๋ยวเออเสร็จแล้วอันเนี้ย เดี๋ยวเขาลงไปเข้าแถวรวมกัน
เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับลำดับต่อไปจะเข้าสู่ประเพณีสำคัญอีกประเพณีหนึ่งของเราชาวพิษณุโลกและพี่น้องชาวเรือของจังหวัดพิษณุโลกคือพิธีการ
ทางเดิมหนูมาทางไหนหนูก็ไปทางนั้นแหละ
เชิญ
ขบวนผ้าป่าพระหอมพระพุทธชินราชและผ้าป่าหัวเรือจะเคลื่อนขบวนจากบริเวณท่าน้ำหน้าโรงเรียนสนมหลวงสตรีเข้าสู่
ชีวิตพื้นบ้าน คือการแข่งขันเรือยาวประเพณีอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ในลำน้ำน่านเมืองสองแคว จวบจนปัจจุบัน
อีกสิบนิ้วเหนือวางคิ้วทั้งสองข้างเคารพคุณนะแม่ยานา ลูกมาไหว้ วิงวอนมาขอพรและอันศักดิ์สิทธิ์นะว่าเพลงอย่าเล่นผิด องค์พ่อชินราชพระจอมศาสตร์นะพุทธศิลป์เราพิโลกได้ยนยิง
กสินิ้วจะงงมาก่อนจะลงนาวาก็ยกบูชา กราบไหว้ไหวพระพุทธพระธรรมมาช่วยนำชี้ชัดกราบพระพุทธชินราช เลื่อมใสไหวบิดรมารดายกเอามาเป็นที่ตั้งแต่อย่าให้ลูกผิดพลั้ง เผลอไผลครูพักลักจำที่เคยแนะนำบทกลอนทั้งท่ารำคำสอน ถ้าฝ่ายพาลงว่าเชิญลงนาวาก็มาเถิดนิ่มอนงว่าเชิญลงนาวามาร้องเพลงเรือฉลองพระป่าหน่อยเป็นไรเอ่ยเถิดนิ่มอนงว่าเชิญลงนาวาเชิญลงเชิญลงเชิญ นาวามาร้องเพลงเรือฉลองพระป่าหน่อยเป็นไรเอ่ยเอ้าฮ่า ให้
ลงไปตามขั้นตอน ที่ท่านได้นำเพลงเรือมาร้องให้พี่น้องฟังกันถ้าร้องผิดพลาดนั้นกราบขออภัยเอ่ยนำเพลงเรือมาร้องให้พี่น้องฟังกัน ร้องมาร้องให้พี่น้องฟังกัน ผิดพลาดนั้นกราบขออภัยเอ่ย
ฮ่า ให้ เชียบเชียบ
กับครูอาจารย์ขอให้หนูพ้นผ่าน แม่ กับแม่ยายอย่าให้หนูพ้นผิดจะร้องอะไรก็อย่าให้ติด ให้ร้องได้เพราะว่าตัวฉันเองแต่ยังไม่เก่งก่อนแกกลัวจะไปแพ้ฝ่ายชาย
จอดสักพักเถิดน้องรักแก้วตาพี่จะขอจอดไม่นานไม่ให้รำคาญดอกนาพี่ไม่จอดเฉยๆจะเอาหัวเกยก็ยาน้องจะคิดค่าทาเท่าไร เอ่ยเอ้า
ใช่เฉ จะเอาหัวเกยก็ยาเฉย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 จะเอาหัวเกยก็ยาน้องจะคิดค่าทาเท่าไร เอ่ยเอาฮ่า
ซึ่งประเพณีผ้าป่าหัวเรือนี้ก็มีมาแต่ยาวนานนะคะ กว่า หนึ่งร้อย ปีสำหรับชาวบ้านท่าโรงที่ได้ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาในการบูชาพระพุทธชินราชศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ก็ชาวบ้านท่าโรงค่ะก็จะได้ชวนพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ มาถวายผ้าห่มกันในเทศกาล หลังจากถวายผ้าห่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมสำคัญต่อไป นะครับก็จะเป็น พิธีเปิด การแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน ซึ่งประธานในพิธีในวันนี้ครับท่านรณรงค์นครจินดา รองผู้ว่าราชการ
แพ้เปิดงานใหญ่ ในปีนี้ท่านรองผู้ว่า ณรงค์นครจินดาที่สี่ ท่านมาเปิดงานวัน
ผม
มีทั้งรุ่นรุ่นเยาวชน
และที่สามเต็นท์นนทพร
นะฮะรุ่นใหญ่มีฮะ
สามเต็นท์นนจะเป็นของวัดราชสังขวัญ
โอ้
ครับ
นะ
ขอจองไว้สามเต็นท์ครับกองเชียร์ของวัดราชสังขวัญ
สำหรับพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านครับยังเดินทางมาทันเพราะว่าเราเพิ่งเข้าสู่หมวด
เรือยังมองไม่ออกหัวเรือเสมอเสมอกัน
เสมอเสมอเริ่มจะได้เปรียบเรียบร้อยอย่างลุงแววบอกพี่ลอยบอกว่าเริ่มจะแซงมาแล้วในนามเคยออนวิเชียรเคยร้อยเอ็ดเสรีบอกว่าสู้เขาสู้เขาแต่วันทองวันทองไม่สองใจแน่นอนหวางพายปก ปกบอกว่านายไทยไม่สามารถจะบังคับเรือได้
ไม่เป็นไรครับเมื่อบังคับเรือไม่ได้ก็เห็นใจพี่น้องนครสวรรค์พี่น้องจะเห็นว่าใส่เสื้อหลากสีแสดงว่ารวมไพ่ผลกว่าจะติดมาได้ก็ทำให้เขยร้อยเอกร้อยหน้าร้อยตาแบบลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงเอ้าเส้นชัย
ใช่ ครับ ก็ถือว่าน็อตยังไม่คุ้นเคยกับสายน้ำในนามเจ้าแม่วังทอง กรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับพรวิเชียรเขยร้อยเอ็ดเป็นเรือชนะพรวิเชียรเขยร้อยเอ็ดเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ไอ้เพ
ใครหนีใครอยู่ใครหมดใครไปใครดีใครอยู่เที่ยวนี้ดูกันเอา
มาดูที่ว่าถ้าพายอย่างนี้สี่นาวาพี่วีระหนุ่ยเย็นบอกว่าสบายแน่นอนว่าแล้วแม่สร้อยทองก็บอกว่าไม่สามารถจะตามสิรินาวาทันได้วีระหนุ่ยเย็นบอกว่าไปแล้วเว้ยค่อยๆดึงยาวสาวสตอกไม่มองหน้าไม่มองอะไรแล้วสร้อยทองค่อยๆประคองเรือไว้ดูสถานการณ์แล้วน่าจะไปไม่รอดไม่รอดแน่นอนแล้วปล่อยให้สิรินาวาค่อยๆ
ตามสถานการณ์เป็นรองสักขนาดนี้ขืนพายไปก็กลัวจะล่มและเกิดอันตรายได้ไม่ใส่ของจากท่านางามของบางละกำก็ก็พายตามสเต็ปไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆปล่อยให้ร่องน้ำแดงสิรินาวาวัดขวางบ้านไร่ฝีพายกล้วยหอมวิรันน้อยเย็นก็หนีเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับตรีนาวาเป็นเรือชนะครับก็เข้าไปเล่นในรอบต่อไปครับ กับหลวงแม่ทุนอยู่นี่แล้วครับหลวงแม่ทุนกับ แม่ขวัญครับหลวงแม่ทุนส่งตัวแทนมาคนนะครับ
ตอนนี้ทนายโชคชัยท่านอยู่นี่แล้ว
ครับ
ก็เหลือรอทีมงานกินวิไทยครับ
ครับมารับผู้เดือดร้อนจะได้หมดไปอย่างไปครับ
จะได้หมดไปครับ
ครับอ่ะเข้าเทียบรุ่นแล้วเรือกลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สองหรือฝูงบินที่สอง
ครับ สีแดงก็คือเรือเพชรดาวรุ่ง
เออ
สีขาวเรือแม่ต้อยทองสอง
เออ
สีม่วงสุดยอดนาวา
ตามด้วย
สีฟ้าสิรินาวา
เอาละครับสีฟ้าจะเต็งจ๋าหรือไม่
ครับทั้งสามทั้งสี่ลำเข้า เทียบรุ่นแล้ว
ส่วนสีขาวนี่บางระกำอย่างแน่นอนเพราะบอกผมไว้ว่าส่งสามอย่างนะ สีขาวเนี่ยจะคุณแม่สร้อยทองหรือว่าเรือจากท่านางามนั่นแหละครับ ส่วนเพชรดาวรุ่งสีแดง แม่สร้อยทองก็จากบ้านท่านางามจากบ้านใหม่ยูทองท่านางาม ติดตามมาด้วยสุดยอดนาวาก็ใส่สีม่วง แล้วก็ คุณทีมงานคุณวีระ ตำบลบ้านไร่ วัดขวางตำบลบ้านไร่ก็เรือสิรินาวาจะสวมสีฟ้า ที่หัวนะ ผ้าผูกที่หัวคนพายแล้วก็ที่โขน
สิงห์ประตูไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วขวัญไว้
ร้อยเมตรสุดท้ายไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยนต์ตะกุยตะกายผายแดงแสงนำมาสิงห์น้ำดีสิงห์ปทุมจี้สิงห์น้ำดีสิงห์น้ำนงจี้สิงห์น้ำดี
ปทุมจี้
เข้า
เป็น
ชัย
ก็สู้เต็มที่นะพี่น้องกับสุดยอด
ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปใครดีใครอยู่เที่ยวนี้ดูกันเอามาดูที่ว่าถ้าพายอย่างนี้สี่นาวาพี่วิระหนุ่ยเย็นบอกว่าสบายแน่นอนว่าแล้วไม่ต่อยทองก็บอกว่าไม่สามารถจะตามสิรินาวาอันได้วีระหนุ่ยเย็นบอกว่าไปแล้วเว้ยค่อยๆดึงยาวสาวสตอกไม่มองหน้าไม่มองอะไรแล้วต่อยทองค่อยๆประคองเรือไว้ดูสถานการณ์แล้วน่าจะไปไม่รอดไม่รอดแน่นอนแล้วปล่อยให้สิรินาวาค่อยๆ
ตามสถานการณ์เป็นรองสักขนาดนี้ขืนพายไปก็กลัวจะล่มระเกิดอันตรายได้ไม่ใส่ของจากท่านาของบางละกำก็ก็พายตามสเต็ปไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆปล่อยให้ร่องน้ำแดงสิรินาวาวัดขวางบันไลฝีพายกล้วยหอมวิรันน้อยเย็นก็หนีเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับสิรินาวาเป็นเรือชนะครับกับเข้าไปเล่นในรอบต่อไปครับ
ดีไหนจะเป็นชุดนี้
ครับแล้วก็แต่ชุดชุดที่สี่นี้ ปล่อย ปล่อยสามลำเหมือนกันนะหัวหน้าบุญเลิศเนาะ
ครับแล้วก็หลังจากหมดเรือกลุ่มนะครับให้อบตวัดพริกกับอบตท่าทองขึ้นไปเลยนะครับชิงที่สามครับอบตร่องพี่วัดพริกร่องน้ำแดงท่าทองร่องน้ำเงินแล้วก็แม่ตอยทองร่องน้ำแดงฉัตรชัยร่องน้ำเงินครับชิงที่สามขึ้นไป ครับราชธิดา ตะเบาทองท่าทองนะครับขึ้นไปเลยนะครับกับสาวชาววังชิงที่สามทางวันสิงห์ที่โอสามกับสิงห์ปทุมขึ้นไปเลยครับพรพระเทพกับสิงห์สองแควเจ้าแม่ประดูทองกับเจ้าขุนเองครับครับเตรียมเลยครับต่อจากเรือกลุ่มเลยครับขึ้นไปเลยครับ
ครับ
ใน ในนามแล้วก็ในคณะกรรมการในนามของฝ่ายจัดการแข่งขันกับขอบคุณทีมงานจากพี่น้องจากชัยภูมิก็ขอได้รับความขอบคุณและขอเดินทางกับโดยสวัสดิภาพ
นี้บริษัท พันธพรสปีดนะครับ สปีดฟิตติวเนี่ยจริงๆก็คือพวกเครื่องทำสแตนเลส เออ
ก่อสร้างแล้วก็พร พันน้ำพรสปีดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องเครื่องสแตนเลสแน่นอนนะใช่ไหมพวกสตีลเนี่ยพวกเหล็กพวกสแตน
เป่าจะแย่หากหล่นน้ำมึงทำไมไม่มาตั้งที
เราจะสามไปพายพร้อมแล้วก็ปล่อยเลยเนาะ เอาแล้วจ้าเห็นแล้วสี่ลำแล้วสี่ลำแล้วสี่ลำแล้ว เอาละครับลงไปเรียบร้อย สี่ลำนี้เหมือนเดิมครับหนึ่งสอง
จบไปแล้วนะคะสำหรับคู่สุดท้ายของการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประจำปีนี้ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับทีม ภาคเรือนะครับที่ได้มาสร้างสีสันนะครับทำให้บรรยากาศการเชียร์เรือการชมเรือนะครับในปีนี้ ช่วงวันนะครับแล้วก็ ช่วง น้ำนะครับแล้วก็ สัญลักษณ์การ ที่ท่านได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานนะครับท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับได้แก่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ท่านท่านพิสิทธิ์เทียมพูนอนันต์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันเรือยาวประจำปีในปีนี้ค่ะ